สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ถูกชะตาสาวคนใหม่ นิวเคลียร์ หรรษาเปิดใจดีเจเพชรจ้า พาสาวใหม่มารู้จัก แต่ไม่ถูกชะตา นิวเคลียร์ หรรษาเปิดใจถึงอดีตสามีดีเจเพชรจ้า พาสาวใหม่มารู้จัก ก่อนลั่นไม่ถูกชะตา ซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้ไปต่อ เรียกว่ากำลังเป็นที่จับตามองสำหรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของดีเจเพชรจ้าวิเชียรกับสาวนามน้องพัดที่ลง IG Story ไปดินเนอร์เหมือนกัน แถมยังอัพภาพอาหารคล้ายกันอีก และแววมาว่ามีคนเห็นสาวคนนี้ไปนั่งเชียร์เพชรจ้าชกมวยด้วยนะ โดยก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดเผยข้อมูลจากคนวงในว่าเพชรจ้ามีคนคุยๆแต่ยังไม่ใช่แฟน และยังไม่อยากจะพูดอะไรมาก ล่าสุดทางนิวเคลียร์ หรรษาจึงวิวัฒน์วงศ์อดีตภรรยาดีเจเพชรจ้า ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการซานิเบาได้เบา เธอเล่าว่าวันนี้ต่างคนไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวกันและกัน แต่จะมีคนอื่นๆมาบอก ถามว่าในใจมีวืดไหม นิวเคลียร์บอกว่ามีวืดบ้าง อีกฝ่ายจะจีบใครจะคบใคร หรือบางทีก็จะแบบพี่ไปกับคนนี้มา น่ารักดีนะ เธอเองก็บอกว่าเหมือนว่าไปเจอคนนี้มา คุยกันแบบเหมือนพี่น้องแล้ว ถามว่ามีคอมเมนต์ไหม เวลาพามาเจอ สาวนิวเคลียร์ยอมรับตรงๆว่าไม่ถูกชะตาคนหนึ่ง มันจะมีคนหนึ่งเราก็ไม่ถูกชะตา แต่ว่าถ้าพี่เพชรชอบเราก็โอเค ไม่มีสิทธิ์อะไรอย่างนี้ มันก็มีคนมากระซิบว่าเนี่ย สายตาที่เขามองเธออะไม่โอเคนะ จริงเหรอ เอาแล้ว เวลาอยู่กับเขาเราก็จะนิ่งๆ ไม่คุย ไม่ชวนคุย ไม่มอง ไม่อะไร เล่นแต่กับลูก ไม่สนใจอะไร ให้เขารู้ว่ามันมีรังสีที่ไม่โอเคออกจากร่างกายเราไปนะ แต่เขาก็หายไป เขาก็บอกว่าไม่ work จริงๆแหละ เขาก็ไม่ได้ไปต่อนะจ๊ะ ถ้าของเราก็มีพาไปเจอพี่เพชร พี่เพชรเขาก็โอเค เขาไหนเราก็สแกนคนของเรามาพอสมควรแล้ว ไม่ใช่คบแบบคนอีโก้ทำตัวกลาง ก็เลยคุยกันได้ ทุกวันนี้เปิดบทเลย พี่เพชรอยากจะพาใครมาก็แล้วแต่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ